ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอยของแม่น้ำปั่น วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้วิ่งรูดสองกับห้า ฟันสอง เจาะสองศูนย์ สองสาม ห้าสาม ชุดสามตัวตัดเล่น สองห้าสาม ตัวกันสองห้า และห้าหนึ่ง ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำปั่น บารมีเทวดา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ